สวัสดีปีใหม่ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้สุขสันต์วันตรุษจีนกับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมสินแสเฮงเต็กเฮียงคฑาชินบัญชรมาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับวันนี้มาพูดคุยกันว่าทำอย่างไรชีวิตของเรานั้นจะมีความราบรื่นรุ่งเรืองรวยและร่มเย็นเป็นสุขกันชาวจีนบอกว่าถ้าจะมีชีวิตที่มีความสุขแบบนี้ต้องเชื่อในพลังของธรรมชาติพลังของจักรวาลนะครับนั่นหมายถึงดวงดาวท้องฟ้าสายน้ำสายลมแสงแดด ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานำพลังของธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้กับชีวิตก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขแล้วก็สบายใจเลี่ยงเลี้ยงเชงซิมเชงซิมแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีต้อง สวดมนต์การสวดมนต์ไหว้พระนั้นเป็นการที่ยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราจะเป็นบทสวดหรือพระปริตรบทไหนๆก็ได้ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบารมีสามสิบทัศเพราะทำให้เราได้ทำความดีถึงพร้อมแม้จะเป็นเพียงเวลาสั้นๆก็ถือว่าเป็นการสั่งสมความดีใช้ความดีเป็นเครื่องต่อรองได้นั่นเองนะครับต่อไปก็คือการไปเที่ยวการไปเที่ยวคือการนำตัวเราชีวิตของเราไปรับพลังธรรมชาติจาก สายน้ำจากทะเลจากภูเขาจากวัดสถานที่ต่างๆนะครับก็จะทำให้เรามีความสุขเติมพลังให้กับชีวิต อันที่สามก็คือเรื่องของโง่เฮงแล้วก็ฮวงจุ้ยนะครับซึ่งก็คือหลักของการจัดวางที่อยู่อาศัยภายในบ้านให้ได้รับพลังของธรรมชาติส่วนโง่เฮงนั้นก็คือฮวงจุ้ยแต่อยู่บนใบหน้าทำอย่างไรหน้าของเรานั้นจะได้รับพลังของธรรมชาติเพื่อก่อเกิดพลังของชีวิตนะครับ หลักง่ายๆวิธีการไม่ยากเลยนะครับมีอยู่ไม่กี่อย่างอย่างแรกเลยก็คือบ้านและหน้าต้องสว่าง สดใสดูมีออร่านะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญโดยเฉพาะบริเวณหน้าผาก แก้มแล้วก็ในส่วนกลางของหน้านั่นก็คือตรงช่วงของจมูกนะฮะช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นทีโซนที่จะต้องสดใส ถ้าหน้าสว่างบ้านสว่างหน้าบ้านสว่างหมายถึงความรุ่งเรืองความสว่างคือความรุ่งเรืองนั่นเองนะฮะ ต่อไปสอที่สองนะครับสำหรับฮวงจุ้ยและโง่เฮงนั่นก็คือ เราจะต้องสะอาด หน้าสะอาดบ้านสะอาดมีถังขยะไม่มากเพื่อที่จะได้ไม่ไม่หมักหมมนะครับแล้วก็ ทุกๆห้องมีความสะอาด จะนำมาซึ่งชื่อเสียงที่ดี และส่วนต่อไปก็คือ สะดวกและสบายสอสะดวกและสอสบายนั่นหมายถึงการจัดวางของในบ้านนั้นต้องไม่เกะกะ คือวางได้แต่ต้องสวยงามไม่เกะกะไม่รกและไม่เลอะเทอะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยเฉพาะ ประตูต้องเปิดได้สุดแล้วจากประตูไปถึงทางเดินนั้นจะต้องเดินได้อย่างราบรื่นไปได้ทุกๆห้อง ความสะดวกสบายนำมาซึ่งความราบรื่น ของบ้านและชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะโงเ่เฮงน่าจะทำยังไงให้มีความสะดวกสบายรอยยิ้มนั่นเองนะฮะรอยยิ้มอาจจะมีตีนกาเล็กๆ รอยเอ่ออยู่บนใบหน้าหน่อยๆแต่นั่นเป็นริ้วรอยแห่งความสุขนะฮะเป็นรอยแห่งความสุขไม่ใช่เป็นริ้วรอยร่องลึกเพราะฉะนั้นถือว่าไม่เป็นไรนะฮะสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงหน้าที่มีความสุขคือหน้าที่มีรอยยิ้มนำมาซึ่งความสะดวกสบายก็จะทำให้ชีวิตราบรื่นส่วนฮวงจุ้ยก็คือการไม่วางของรก ลุงรังหรือเกะกะ ตามทางเดินและบริเวณของประตูต้องเปิดได้สุดและสุดท้ายสุดเลยก็คือเสียง เสียงนำมาซึ่งความรวยนะครับเสียงกุ้งกิ้งเสียงกล่องดนตรีเสียงเด็กหัวเราะเสียงของพวกเราอวยพรซึ่งกันและกันนำมาซึ่งความรวยของบ้านนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยเพราะฉะนั้นถ้าบ้านมีทั้งหมดห้าสอนี้ซึ่ง ห้าสอนี้จะต้องสมดุลไม่มากไปไม่น้อยไปก็จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองราบรื่นรวยและร่มเย็นครับ วันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตาทั้งสิบสองนักกษัตริย์ ตามหลักของดาวบินเก้ายุคและดาวบินทั้งเก้ากับทิศทั้งเก้าคือทิศแปดทิศและทิศกลางบ้านอีกหนึ่งทิศว่าจะมีเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างทั้งสิบสองนักกษัตริย์และควรที่จะสวดมนต์ หรือไปสักการะองค์พระศักดิ์สิทธิ์ที่ใด ควรเดินทางทิศใดใส่เสื้อผ้าสีที่เป็นสิริมงคลและตัวเลขมงคลใดและควรจัดวางของมงคลใด ในทิศไหนเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันครับนับตั้งแต่ปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลกับคัมภีร์ปีแพะมหาเฮงเปิดชะตาฟ้าลิขิตครับ สำหรับคุณที่เกิดในปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายปีนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งปีที่โดดเด่นเลยปีชวด ดีขึ้นปีฉลูปะทะชนนิดหน่อยนะฮะต้องแก้ไข ส่วนปีขานมีดาวมงคลเยอะมั่นคงแต่ปีกระต่ายมีซาฮะคือสามสมพงษ์ทั้งยังมีดาวมงคลส่องมากด้วยนะครับดาวมงคลที่ดีคือดาวเจียงแชร์คือดาวขุนพล ดาวเจียงแชร์นี้เด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องของนักรบข้าราชการที่เป็นทหารตำรวจนะครับจะเด่นเป็นพิเศษนะครับถ้ามีโอกาสก็ไปขอพรจากเจ้าพ่อกวนอูนะครับที่ตลาดเก่าเยาวราชศาลเจ้ากวนอูหรือศาลเจ้ากวนอูริมน้ำที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าหลังวัดอนงคารามตรงเชิงสะพานพุทธอันนี้ก็สวยงามแล้วก็เป็น ที่ที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ไปขอพรเจ้าพ่อม้าด้วยเลยนะฮะ องค์เจ้าพ่อกวนอูถือว่าเป็นการคุมหรือเป็นขุนพลคือดาวเจียงแชร์นะฮะนอกจากนั้นจะไปกับพระบรมราชานุสาวรีย์ ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จังหวัดจันทบุรีหรือที่วัดกองดินนะครับหรือว่าจะเป็นที่วงเวียนใหญ่นะครับก็ได้จากที่หนึ่งที่ผมชอบไปนะครับอยู่แถวๆตลาดภูนะฮะแล้วก็ที่วัดอินทารามนะครับก็สามารถไปกราบขอพรนะครับต่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็จะไปพิษณุโลกเราก็ไปกราบสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคือกษัตริย์ที่เป็นนักรบถือว่าเป็นการดึงพลังของดาวเจียงแชร์ดาวขุนพลมาไว้กับตัวเรานะฮะอีกดาวดวงหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือดาวเทียนก้อยกับดาวลกหึงดาวเทียนก้อยนี่หมายถึงฟ้าคลี่คลายนี่อันนี้ก็จะมีความหมายถึงว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาพอมาถึงปีนี้เนี่ยเรียกว่าคลี่คลายลงแล้วก็จะมี ผู้ใหญ่หรือว่ามีคนหรือว่าจะมีอะไรเหตุบางสิ่งบางอย่างที่มาช่วยให้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นเนี่ยหมดไปอันนี้ถือว่าโชคดีนะฮะเรียกว่าทำบุญมาดีส่วนดาวลกหึงนั้นก็คือการเลื่อนตำแหน่งในงานประจำสรุปแล้วดีเรียกว่าหมดเลยทั้งเรื่องงานเรื่องการเงินการลงทุนดีมากแต่ที่ต้องระวังที่สุดคือเรื่องของความรัก และก็อุบัติเหตุกับอารมณ์เพราะมีดาวที่สำคัญคือดาวผู่ติ้มคือดาวเจาะลอยจมเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตอาจจะผันผวนหน่อยอันนี้ต้องดูแลตัวเองแล้วก็จิตใจแล้วก็อารมณ์ตัวเองให้มากเป็นพิเศษอีกดวงหนึ่งก็คือดาวป่วยเนี้ยมคือดาวแห่งลม ดาวป่วยเนี้ยมนี่ก็คือหมายถึงว่า ลมเพลมพัดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางครั้งพอพอเราจิตใจไม่หนักแน่นมั่นคงสิ่งที่เราตัดสินใจไว้เราอาจจะพลาดโอกาสได้อันนี้เตือนก่อนเลยส่วนดาวสุดท้ายคือดาวแปะโฮคือเสือขาว ดวงนี้ต้องระวังหน่อยเนื่องจากว่าต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับอารมณ์ของตัวเองหรือสัตว์เลี้ยงก็อาจจะโดนทำร้ายจากสัตว์เลี้ยงของตัวเองจะเป็นสุนัขเป็นแมวอะไรก็ตามอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษถ้ามีโอกาสปีนี้เพื่อความหนักแน่นมั่นคงในอารมณ์และในดวงชะตา อยากให้คุณที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายจัดวางเต่าหรือเต่ามังกร หันหน้าเต่าหรือเต่ามังกรไปทางทิศเหนือนะครับก็จะโชคดีจะวางที่โต๊ะทำงานหรือห้องนอนด้วยก็ได้จะทำให้เชงซิมเชงซิมเย็นสบายสบายเลี่ยงเลี้ยงนะฮะหมายว่าสบายใจด้วยนะฮะนี่คือวิธีการแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้สวดมนต์โดยเฉพาะบทบารมีสามสิบทัศทานะบารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาบทนี้เนี่ยจะส่งพลังให้กับตัวเราทำเสร็จแล้วก็ถวายบุญกุศลให้กับเทวดารักษาตัวบุรพมหากษัตริย์แผ่นดินพระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะก็จะ ได้รับอิทธิพลที่ดีแล้วก็เมตตาแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยอาจารย์ทำอย่างนี้บ่อยๆนะชีวิตเราก็จะมีความสุขและเทวดาประจำตัวก็จะมีพลังนะฮะก็ถือว่าดี สำหรับปีนี้คนที่เกิดปีกระต่ายถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้สวมใส่เสื้อผ้านะครับต้องใส่อยู่แล้วนะไม่ใส่ไม่ได้นะฮะสีขาวสีฟ้าสีเขียวสีแดง สีสีนี้เป็นสีที่เป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับแล้วเลขที่ดีก็คือเลขสามเลขแปดแล้วก็เลขเก้าเป็นเลขมงคลแล้วก็ถ้ามีโอกาสไปกราบขอพรที่พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุแช่แห้งเป็นพระธาตุประจำปีกระต่ายด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ไปขอพรนอกจากจะเป็นเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็เจ้าพ่อม้าแล้วนะครับก็ไปที่ตัวเหล่าเอี้ยะเจ้าพ่อเสือเพราะมีดาวแปะโฮ่คือดาวเสือขาวขอบารมีองค์ตัวเหล่าเอี้ยะและเจ้าพ่อเสือให้เราเดินทางปลอดภัยรอดพ้นจากสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ ทำร้ายนะฮะอันนี้ก็จะทำให้เราโชคดีนะครับก็ เดือนกุมภามีนาเป็นเดือนเสือแล้วก็เดือนกระต่ายคุณที่เกิดปีเถาะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกับการเดินทางแล้วก็เรื่องของสัตว์เลี้ยงทำร้ายนะฮะอีกเรื่องหนึ่งคือมีดาวท้อหวย นั่นก็คือหมายถึงว่า ความรักอาจจะเป็นภาพลวงตาเพราะฉะนั้นขอให้ค่อยคบหาดูใจอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับไปก่อน แล้วในช่วงปลายปีมีโอกาสที่จะพบเจอเนื้อคู่ได้ถ้ามีโอกาสก็ไปกราบขอพรที่หัวท้อเซียนซือที่วัดจีนทั่วไปหรือที่เซียนหัวฮะคือเทพอุ้มสมอันนี้มีองค์เดียวเลยอยู่ที่วัดทิพยวารีขอบารมีให้เซียนหัวฮะหรือเทพอุ้มสมอุ้ม คนรักหรือว่าคู่ครองมาให้ได้พบเจอกันในปีนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับ การเดินทางทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกนำโชคที่ดีมาให้นะฮะ เดินทางท่องเที่ยว เดินทางไปทำงาน คือย้ายทิศที่นอนนะฮะ ไม่จำเป็นต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปมาก จะอยู่ในเมืองไทยก็ได้นี่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไปด้วย หรือจะไปต่างประเทศก็ได้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ทิศตะวันออก แล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่ดีนะครับ ในช่วงของเดือนมิถุนาต้องระวังเกี่ยวกับความรักคำพูด อุบัติเหตุ แล้วก็การรักสามเศร้า ตรวจดูให้ดีก่อนรักใครชอบใครว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยัง ส่วนเดือนกรกฎาสิงหาเป็นเดือนเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน แล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสแสดงผลงาน โดยเฉพาะการทำงานประจำ เดือนกันยายนต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุ แล้วก็สุขภาพเกี่ยวกับภูมิแพ้ กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ระบบเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ อันนี้ดูแลด้วยนะฮะ จะเป็นไตกระเพาะปัสสาวะ ถุงน้ำดี อันนี้ดูแลตัวเองนิดหนึ่งด้วยนะครับ เดือนตุลาพิกาเป็นเดือนแห่งโชคลาภ การลงทุนเด่น ได้รับผลตอบแทนสูง และมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นเนื้อคู่ได้ ส่วนเดือนธันวาคมต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุและเอกสารสัญญาเสียหายรอบคอบนิดหนึ่ง ถ้ามีโอกาสก็อยากให้คุณที่เกิดในปีกระต่ายปีนี้นะครับ ได้กราบสักการะนะครับ องค์เจ้าพ่อกวนอู องค์เจ้าพ่อเสือ องค์ตัวเราเอี้ยะนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็ไปขอพรจากองค์ไท้สวยเอี้ยะของปีเกิดตัวเอง จากที่เดอะมอลล์งามวงวานก็ได้ เพราะที่นี่เขาจะตั้ง หกสิบ ลักจับกระจื้อนะครับ โดยที่อัญเชิญมาจากประเทศฮ่องกงนะครับ จากวัดหวังต้าเซียนจากห้องลับใต้ดิน มีอายุกว่า สองร้อย ปีนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ก็ได้ไปทำพิธีแล้วก็ไปกราบขอพรองค์เจ้าพ่อกวนอู แล้วก็ตัวเราเอี้ยกันนะครับ แล้วส่วนเรื่องของความรักใครที่มีคู่อยู่แล้ว ปีนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความขัดแย้ง รวมไปถึง ใจที่เราสับสายไปมาจากดาวผูติม ก็ไปขอพรจาก The Old Man from the Moon หรือว่าผู้เฒ่าแห่งดวงดาวนะฮะ ผู้เฒ่าแห่งดวงจันทร์นะฮะ ผู้เฒ่านี้จะทำการผูกด้ายแดงแล้วแขวนไว้ที่ตัวเราและคู่ของเรา เขียนชื่อนามสกุลไว้ก็ได้นะครับ เราได้อัญเชิญมาแล้วก็ทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ มาจากประเทศฮ่องกงเลยนะครับ ก็ไปผูกไว้จะพาคู่ไปด้วย หรือตัวเองจะไปเองก็ได้ แล้วก็ต้องอธิษฐานจิตให้มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง ความรักไปปีนี้ก็จะได้มีความสุขด้วยนะครับ